มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหม เรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นกับวิและพี่นัทค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับน้องวีครับ
สวัสดีโอ้โหมารยาทงามมากคุณคะแต่คุณทำอะไรอยู่คะ
เมื่อวานครับพี่ดูหนังพี่เฉินหลงเขาก็โดดข้ามตึกนะครับ
อ่า
ผมยังสวยสวยเก๋อยู่ พี่อยากมีผมสวยสวยเก๋แบบ พี่เฉินหลงบ้าง ก็เลยฝึกกังฟูไงฮะ คือพี่เฉินหลงเนี่ยเขาฝึกกังฟูมาตั้งแต่
เอาความคิดนั้นมาจากไหนเนี่ย
วัยเยาว์ไง
ไม่ใช่เขาใช้สมุนไพรจีนค่ะ
สมุนไพรจีน
จริงจริง
เฮ้ยเขาไม่เคยบอกอย่างนั้นนะ
จริงจริงเขาใช้สมุนไพรจีน
เหรอ ไม่ใช่ฝึกกังฟูนะ
ไม่ใช่
แต่พี่ไม่เชื่อพี่ฝึกกังฟูต่อดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะ ปล่อยพี่นัทเขาฝึกกังฟูต่อไป
ครับ เฮ้ย
วิจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับศาสตร์แห่งการใช้สมุนไพรจีนในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะกันค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เดี๋ยวขอไปด้วยนะ ฝึกกังฟูไปด้วย
โอ้โห ไปดีกว่าค่ะ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ เค วาย เค Alkaline Water Change Water Change Your Life สัมผัสซึ้งถึงความห่วงใย โรงพยาบาลปิยเวช แชมพูผสมสมุนไพรจีนโบราณ Bawang ศาสตร์การแพทย์จีนเราทุกคนต่างได้ยินกันมานานแสนนานแล้วนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่ามีคนนำมาทำเป็นสูตรแชมพูในการดูแลปัญหาผมร่วง ผมบาง หรือแม้แต่ปัญหาผมขาวที่เป็นปัญหามากขึ้น มากขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ครับ ซึ่งได้มีหลายๆคนยอมรับแล้วว่ามันได้ผลจริงไม่เว้นแม้แต่ดาราบูชื่อก้องโลกจากประเทศจีน สมุนไพรจีนจะดีและมีประสิทธิภาพแค่ไหนเราลองมาฟังคำตอบจากรายการในวันนี้ครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกับ คุณหมอครับ นะ
อืม
ในการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับในการดูแลเส้นผมหนังศีรษะแล้วก็ร่างกายเราด้วยนะแพทย์หญิงศรันยากตัญญูวงศ์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกว่าหมอส้มนะคะ หมอส้มคะ
ใช
ครับ
่
อยากทราบว่าการแพทย์แผนจีนเนี่ยมีมาเป็นพันพันปีมันมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะจริงๆแล้วก็คือ
ครับ
เขาใช้ขึ้นมากว่า ห้าพัน ปีแล้ว
ค่ะ
โดยการที่ว่ามีขุดค้นซากโบราณเนี่ยแล้วก็เจอเข็มที่ฝนจากหิน
ค่ะ อ๋อ
ดั้งเดิมทำจากหิน
อ๋อเป็นเข็ม
ครับ
สี่พัน
ที่
ปี ใช้อายุ สี่พัน ปีเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ปฏิบัติกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อประมาณ
อืม
สองพัน ปีก่อน
ค่ะ
ครับ
จักรพรรดิจีนหวงตี้เนี่ยเป็นคนแรก ที่เริ่มทำอักษรจีนทำกำแพงเมืองจีน แล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์แผนจีนขึ้นมา
การแพทย์แผน
รวมให้มันเป็นอันเดียวกัน
จีน
อ๋อรวบรวม
ครับ ครับ
ใช่
แล้วสมุนไพรนะฮะเจอเมื่อไหร่
สมุนไพรเนี่ยก็คือจะเจอยาต้ม
อ่า
หม้อที่สำหรับต้มยาเนี่ย
อ๋อ
ก็ราวๆใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันก็คือ
ใช่
แสดงว่าของจีนเนี่ยใช้ทั้งการฝังเข็ม
แล้วก็
ใช้ทั้งการ
สมุนไพร
สมุนไพรเนี่ย สี่พันปีอย่างต่ำอื
เออ
อย่าง
ม นาน
ไอ้ที่เราเคย
มาก
ไปสัมภาษณ์มาก็มีการแม่อ่ะเรารู้มาแล้วแต่เรื่องของ
ๆครับ
สมุนไพรจีนที่ช่วยในเรื่องของ เอ่อบำรุง หรือว่า แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนังศีรษะ
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของหนังศีรษะนะเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีปัญหากันมากครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยค่ะผู้ชายก็มี อ่ะปัญหาแรกเลยค่ะอย่างเช่น
ครับครับ
บางแบบบางทั้งหัวอย่างเงี้ยค่ะ
ผมบางทั้งหัว
อืม
อืม
จริงๆทางการแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่า
ค่ะ มันมาจากสาเหตุอะไรคะ
บางชั่วคราว
อ๋อบางชั่วคราว
อ่า บางแบบถาวร
ความแบบถาวร
บาง
มีมีชั่วคราวกับถาวรด้วยค่ะ
ใช
บางชั่วค่ราวมีเหรอครับ
ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าป่วยมานานสักสามสี่เดือนเรื้อรังหรือว่า
อืม
เริ่มไปผ่าตัด เสียเลือดเยอะอย่างเงี้ย
อ๋
ก็จะมีผมบางหรือว่าทำ
อ ครับ
เคโมรักษามะเร็งอะไรเงี้ยเขาถือว่าเป็น
อ๋อ
ร่วงชั่วคราว
อ๋อรูปชั่วคราว
ค่ะ
แบบเนี้ยน้อยครับคุณหมอครับ
เอาแบบว่าถาวร
เออแบบ
อยู่ตล อดชีวิต
ครับ
เอาแต่ว่าก็จะมีความเครียดเข้ามาด้วย
โอเค
บางคนเครียดมากก็จะร่วงอาจจะเป็น category นี้เยอะหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นถาวรเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมน
ยิ่งฮอร์โมน เพศชายมาก ก็จะยิ่งร่วงมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้คนที่มีความเป็นผู้ชายมากผมก็จะร่วงเร็ว
ทางนี้ จริงๆแล้วเกี่ยวกับพันธุกรรมมากกว่า
อ๋อ
อย่างคุณพ่อ มีศีรษะล้านคุณตาคุณ
ครับ
ปู่ศีรษะล้านก็จะมา ต่อกันเรื่อย
เป็นเป็น ทอด
อ๋อครับผมอย่างนี้ผมก็ต้องทำใจไว้ก่อนล่วงหน้า
ๆใช่
ๆแบบที่เป็น เอ่อไข่ดาวอ่ามันแบบ
เป็นยอมยอม
ยอมยอม
ไข่ดาว
เดินมาแต่ไกลนี่เห็นเลยนะอ๋อ
เงาว่า
อ๋อ
อันนี้เพื่อนเราแน่นอน
เงา เอออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นลักษณะการร่วงของเพศชายฮอร์โมน
ผู้หญิง
ครับ
เป็นหลัก
จะไม่ค่อยเป็น
อืม
ผู้หญิงเนี่ยถ้าฮอร์โมนตัวนี้เยอะผู้หญิงจะตอบสนองโดยการที่ผมบางแต่บางเท่าๆกันทั้งศีรษะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่ามันเป็นที่ฮอร์โมนคือผมไม่มีทางแก้อะไรเลยครับ
มีครับมี
เออ
อ่าแล้วมันจะแก้ยังไงอะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้การแพทย์พัฒนาไปเยอะหนึ่งก็คือแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะมีฮอร์โมน
ครับ
replacement แล้วก็ปรับสมดุลระหว่างแอนโดรเจนเอสโตรเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าบางคนแย่มากไม่ไหวมันก็จะมี type ที่แบบ เป็นเล็กๆน้อยๆอันเนี้ย
ค่ะ
ได้ แต่ถ้าเป็นเยอะมากแล้วหรือว่ารอจนกระทั่งมัน ล้านแบบเลี่ยนมันมันแล้วเนี่ย
ครับครับ
ไม่กลับแล้วครับ
อ๋อ
แบบนั้นต้องไปปลูก
อ๋อ ไปไม่กลับเลยทีเดียว
ครับ
ผม ใช่
โอเค
เอา
ถ้าเริ่ม
ผมส่วนที่ไม่เป็น
บางๆเนี่ยส่องกระจกรู้แล้ว
เริ่ม
รีบจัดการ
รีบเริ่มเลย
การแพทย์จีนเนี่ย เอ่อเขามีมาแบบโบราณโบราณมานานแล้วแต่มัน
ครับ
ได้รับการยอมรับ แบบเป็นสากลว่า สามารถที่จะรักษาได้เห็นผลจริง
เออ
ยังไงอะคะ
จริงๆก็ เริ่มตั้งแต่ประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศ ก็มีคนรู้ว่าเออมีฝังเข็มมียาจีนใช้กันมานานตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้ไม่มีวัคซีนไม่มีอะไรในจีน
อืม
แต่คนประชากรจีนก็อยู่รอดปลอดภัยกันมาดี
ก็แข็งแรงมาก
แข็งแรงด้วยใช่
ด้วย อ่า
ที่เขาก็เริ่มมาสนใจองค์การอนามัยโลกเนี่ย ก็เริ่มเข้ามาดูเพื่อที่จะทำเป็น
ค่ะ
มาตรฐาน standard
ค่ะ
ว่าเนี่ยใช้ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าหก
โอ้ ก็นานอยู่นะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าหกหนึ่ง แล้วก็มาสิ้นสุดว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้หนึ่งเก้าเก้าหก
งั้นแสดงว่าที่ทางฝั่งยุโรปทางตะวันตกก็ยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ศาสตร์การแพทย์แบบจีน
ใช่ค่ะ
อืม ครับ
คนไข้หันมาใช้กันเยอะเพราะว่าหนึ่ง สารเคมีไม่มี
อันนี้คือเป็นจุดเด่นของเขาเลยป่ะ
ใช่
ครับ
หนึ่งอย่างสมมติฝังเข็มคือไม่ได้ใช้ยาใดๆอัน
ค่ะ
อืม
นั้นก็คือเป็นจุดดีสำหรับคนไข้ที่แพ้ยาเยอะๆไม่อยากกินยา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็อย่างที่สองสมุนไพรจีนเนี่ย ด้วยความที่ว่าเก่า ใช้กันมานานสี่พัน
ค่ะ
ปีอย่าง น้อยๆ standard สองพัน ปี
ค่ะ
ครับ
ใช้ในคนมาตลอด เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงไม่มี
อืม แล้วมันเป็นแบบธรรมชาติด้วย
ใช่ แต่ว่าก็ต้อง ให้จ่ายโดยแพทย์แผนจีน
ไล่ทีละตัวเลยเพราะว่า ไหนไหนคุณหมอก็มาเอามาให้ดูแล้วเออมีสมุนไพรอะไรบ้างคะไอตัวแรกนี้ค่ะ
มาเอง ครับ
topic เราคือเส้นผม
ใช่
เส้นผม
ใช
หนังศีร่ษะอะไร
อันนี้ จะเป็นพระเอก จะเป็นเฮอเฉาวูมิสเตอร์เหอ
ค่ะ
หัวดำ
อ๋อ เหอเฉา
รากไม้แบบนี้นะฮะ ต้องทานเหมือนยาจีนทั่วไป ต้ม
ใช่
เอาไป
ต้ม
ต้ม
หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่ ดังมาก
ครับครับ
ก็จะมีเป็นแคปซูลมีอะไร
อ๋อ
อ๋อเขาก็สกัดออกมา
ใช่
ผมได้ยินนะว่าเขาทำเป็นแชมพูด้วยเนี่ย เออชู เนี่ย
ใช่
ก็มี
ครับ
มีเอ่อ สมุนไพรตัวนี้อยู่ในส่วนผสมที่เกี่ยวกับบำรุงหนัง
อืม
ผม
ศีรษะ
เป็นหลัก
อืม
ใช
ครับ
่
ครับอืม
อ่ะ มาเลยอันนี้
อ่า ตัวนี้
ต่อเนื่องเลยฮะ
ฉูตี้หวงหรือที่ ค่ะเขาเรียกกันว่าตี้หวง
ที่
ที่หัว
อยู่ในซุปไก่ดำ
อ๋ออันนี้ก็คู
อันนี้ กิน
ณ
ได้
อันนี้ก็
ใช
คูณอันนี้ก็เป็นอาหารก็เลยปลอดภัยมาก
่ อ่า
อะไร
อ่ะอัน
อันนี้
เดี๋ยวก็สิอันนี้บำรุงอะไรสะ
บำรุงอะไรครับ
บำรุงเลือดส่วนใหญ่จะเห็นสีดำดำวันนี้ส่วนใหญ่
โอเค
อ๋อเหรอคะ
จะเป็นบำรุงเลือดเกือบทั้งหมด
บำรุงเลือด
อ๋อถ้า
อ่า
ใช่
บำรุงเลือดมันก็จะไปที่หัวเรา
ใช่
ไปที่ผมเรา
ใช่และสีดำเป็นสีของหยิน
อ๋อ หยิน
อ่าแล้วผมเราก็สีดำ
หยินความเย็น
ใช
ผม่เนี่ยได้รับความเย็น
มันควรจะเย็นหรือร้อนนะคะ
มันควรจะ
จริงๆมีสองอย่าง
ครับครับ
คือหนึ่งตัวที่หล่อเลี้ยงเนี่ยจะเป็นหยิน
อืม
ตัวที่เดินพลังงานที่ทำให้เติบโตเนี่ยเป็นหยาง
อ๋อ
เขาควรจะได้สองอย่างแต่ผมเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นหยินเยอะกว่าหยาง
ครับ
เพราะฉะนั้น ส่วนที่ผสมควรจะเป็นหยินซะเยอะ
อ๋อ
และมีหยางนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ไปถึงผม
ครับ คือจริงๆต้องเอ่อต้องใช้สองอย่าง ทั้งหยินและหยางนี่แหละ
ควบคู่กัน
ใช่
อยู่ที่ว่าเอ่อจะเลือกใช้ยังไง
ต่อไป
ต่อไปครับ
ไล่ไปเรื่อยๆ
ตัวนี้
นี่ครับ
หัวหมาเหรน
หัวมาเลย
ตัวนี้เนี่ย
หัวมาเลย
เป็น เมล็ดกัญชา
เอาโหมัน
อ้าว
แต่ว่าเขาเอาไว้
กัญชานะครับ
ไว้แปะบนหัว มาสกัดใส่แอลกอฮอล์
ครับ
แล้วก็แปะ
เพื่ออะไรอะคะ
ทำให้ผมเนี่ยป้องกันหนึ่งป้องกันผมเถา
ผม
ก่อนวัย
อ๋อผมงอ
ผมหงอก
ก
อ๋อ
ใช
อ๋อ
่ ตัวนี้จะช่วยแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของผมให้มากขึ้น
อืม อะไรออย่างสมมติว่าคนเป็น
หัวม เหรนเนี่ยนะ
รังแคล่ะคะเออ
รังแคก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ชันตุอะไรอย่างเงี้ย